คุณกำลังทุกข์ทรมานจากโรคข้ออักเสบ โรคข้อเข่าเสื่อม ชาที่แขนขา เคลื่อนไหวไม่สะดวก ปวดเข่าเวลาขึ้นบันได ปวดคอเวลาหิ้วของ ปวดหลังเวลานั่งนานๆ คุณใช้เวลาและเงินมากเกินไปในการกินยาแก้ปวดและการผ่าตัดแต่ไม่เห็นผล คุณมีอาการปวดเมื่อย กังวลเมื่อไม่มีวิธีการรักษาที่มีประสิทธิภาพ
ก้าวใหม่ในการรักษาโรคข้อเข่าเสื่อม เมื่อเร็วๆนี้มีนักวิทยาศาสตร์ไทย ร่วมกับนักวิทยาศาสตร์จากเยอรมนี ประสบความสำเร็จในการนำเทคโนโลยี Super Activated Enzyme จากสารสกัดจากต้นกรงเล็บปีศาจเพื่อผสมกับเม็ดฟู่ BOCA มีประโยชน์ในการรักษาโรคข้อเข่าเสื่อม สารออกฤทธิ์ Hapagosize เป็นสารจากธรรมชาติในต้นกรงเล็บปีศาจช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์กระดูกใหม่ สารออกฤทธิ์นี้เมื่อผสมกับเทคโนโลยี Super Activated Enzyme จะมีผลดีต่อโรคกระดูกและข้อเสื่อม โดยเฉพาะเทคโนโลยีเอนไซม์จะช่วยให้สารแทรกซึมได้อย่างรวดเร็ว และเน้นบริเวณที่เป็นโรค เพิ่มประสิทธิภาพได้ถึง แปดสิบเก้า เท่า เมื่อเทียบกับวิธีการทั่วไป
ปัจจุบันเนี้ยผมทานยาตัวเนี้ยมาได้ประมาณสามเดือนแล้ว ชีวิตของผมเหมือนคนปกติมาก เหมือนแต่ก่อนที่ยังไม่เคยเป็นโรคไขข้อเลยเวลาไปทำงานนั่งนานๆเมื่อยผมก็บิดตัวไปมาได้ โดยที่ไม่เจ็บปวดแผ่นหลังอีกแล้ว ขึ้นลงบันไดก็ไม่ได้เจ็บขาเจ็บเข่าอีกต่อไป คือผม ผมใช้ชีวิตประจำวันทุกวันนี้ ผมก็ลืมไปแล้วว่าผมมีการไขข้อ ต้องขอบคุณ BOCA มากครับ ที่ทำให้ผมและครอบครัวได้กลับมามีความสุข ต้องขอบคุณ BOCA จริงๆ ขอบคุณมากครับ
หลังจากที่ทานเม็ดฟู่ได้สิบกว่าวันนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีอาการปวดแล้วนะคะ เข่าทั้งสองข้างอันนี้ก็แบบยืดได้สบายๆ ไม่มีรอยแดงบวมเลยนะคะ ขึ้นยืนนั่งลงอย่างเงี้ยได้อย่างรวดเร็วเลย เหมือนกับว่าไม่เคยเจ็บปวดมาก่อนเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณ BOCA มากๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีมากๆเลยอะค่ะทำให้อาการข้อต่อตรงเนี้ยหายไปนะคะและให้รู้สึกแบบเออดีขึ้นไม่ได้รู้สึกแบบเจ็บปวดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะยาเม็ดฟูโบกาเนี่ยเยี่ยมมากจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
การผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี Super Activated Enzyme และสารออกฤทธิ์ Hapagosize จากต้นกรงเล็บปีศาจใน BOCA ถือเป็นงานวิจัยที่ล้ำหน้าในวงการแพทย์ ทำให้ BOCA กลายเป็นผลิตภัณฑ์แนวหน้าในการรักษาโรคกระดูกและข้อ พบว่าการรับประทานเม็ดฟู่ BOCA สอง เม็ดต่อวัน ช่วยให้ผู้ป่วยรู้สึกถึงความยืดหยุ่นและสบายในกระดูกและข้อเมื่อออกกำลังกาย ทำให้ผู้ใช้มีสุขภาพที่ดี รวมถึงมีความสุขมากยิ่งขึ้น